เช้านี้ร่วงมาอีกแล้ว2ลูกจ้า ร่วงบ่อย อันนี้สุกแล้วนะเนี่ย ต้นนี้นี่ไม่ค่อยสมบูรณ์ ลูกมันจะเล็กหน่อย แต่ก็ลูกสวยนะ ถ้าเลือกซื้อทุเรียนเนี่ยต้องเลือกให้มี5ภู เลือกภูที่เต็มนะ
ดูที่เปลือกต้องบางด้วยถึงจะได้เนื้อ
อันนี้ไม่ค่อยเต็ม ภูมันจะเล็ก แต่ก็ได้นะ ปีนี้ไม่ค่อยได้ทุเรียน ลูกออกมาก็ไม่สม่ำเสมอ มีหลายรุ่นแต่มีน้อย เรามาปอกดูเนื้อว่าเป็นยังไง ง่าย ถ้าสุกแล้วมันก็ปอกง่าย สุกแล้วงอมแล้ว มันสุกคาต้น มันร่วงมา ภูเล็ก เหลือง แบบเนี้ยอร่อย ถ้ามันสุกแล้วมันก็ปอกง่าย เหลืองดี รสชาติดีแบบ ลูกเล็กแต่เนื้อเยอะ ปีนี้ได้น้อยไม่เป็นไร ปีหน้าเอาใหม่ <laughs> ดูเม็ดเขาสิ เม็ดเล็กมาก มีแต่เนื้อ นี่มันนิ่มแล้ว มันสุกคาต้นมันนิ่ม แต่ถ้าเนื้อหามนะ อร่อยมากเลยลูกเนี้ย แบบเนี้ยแช่ฟรีซไว้นะ กินเป็นไอติมอร่อยเลยแหละ